V O A News.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง Voice of America ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในประเทศไทยนะครับ หัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ รัสเซียและยูเครนยิงขีปนาวุธถล่มโจมตีกันและกันอย่างต่อเนื่อง เสียชีวิต สี่ รายจากเหตุไฟไหม้เรือนจำอิหร่าน ท่ามกลางการประท้วงใหญ่ในหลายเมือง และประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวสุนทรพจน์ประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ ยกย่องการต่อสู้โควิดและโมเดลเศรษฐกิจจีน ในส่วนเสริมข่าววันนี้นะครับมีรายงานวิเคราะห์ส่องอนาคตสีจิ้นผิงบนเวทีประชุมใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน รายงานเรื่องชาวจีนกวางตุ้งกังวลเกี่ยวกับอนาคตของภาษาของตน ส่งท้ายวันนี้นะครับเรื่องราวการเปิดถนน Little Thailand ย่อเมืองไทยมาไว้ที่มหานครนิวยอร์กติดตามได้จาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ ครับเริ่มกันที่ยูเครนนะครับเจ้าหน้าที่ของยูเครนและรัสเซียต่างกล่าวหากันและกันว่ายิงจรวดโจมตีพื้นที่ของอีกฝ่ายหนึ่งในการต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดนในยูเครนเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ยูเครนระบุว่าจรวดของรัสเซียโจมตีใส่เมืองแห่งหนึ่งใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียทำให้มีผู้เสียชีวิต หก คนและทำลายเครือข่ายส่งไฟฟ้า ห้า จุดท่อส่งก๊าซและอาคารของพลเรือนอีกหลายแห่งนะครับขณะที่กลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่สนับสนุนรัสเซียกล่าวหาว่ายูเครนยิงโจมตีอาคารสำนักงานนายกเทศมนตรีเขตปกครองดอนเนสที่รัสเซียอ้างการครอบครองอยู่สร้างความเสียหายอย่างมากให้อาคารดังกล่าวยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจนถึงตอนนี้นะครับขณะที่รัฐบาลกรุงเคียฟก็ยังไม่ได้ออกมากล่าวอ้างว่าเป็นความรับผิดชอบของตนในการโจมตีสำนักงานนายกเทศมนตรีเขตปกครองดอนเนสจริงการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออกของยูเครนนะครับโดยรัฐบาลยูเครนรายงานว่ากองทัพรัสเซียใช้ปืนใหญ่โจมตีใส่ชุมชนหลายแห่งในเขตปกครองคาคิฟและลูฮันส์รวมทั้งเขตปกครองเคอร์ซอนทางภาคใต้ด้วยขณะเดียวกันสื่อของทางการรัสเซีย อาร์ ไอ เอ Novosti เปิดเผยนะครับว่าได้ยิงทำลายขีปนาวุธของยูเครนไปอย่างน้อย สิบหก ลูกในเขตปกครองเบลโกรดทางภาคใต้ของรัสเซียซึ่งมีพรมแดนติดกับยูเครน เมื่อวันเสาร์นะครับทางการยูเครนรายงานว่ารัสเซียยังคงระดมโจมตีใส่พื้นที่รอบกรุงเคียฟโดยมุ่งเน้นทำลายโครงข่ายพื้นฐานด้านไฟฟ้าและพลังงานของยูเครนเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหายต่อสาธารณูปโภคต่างๆให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ส่วนที่อิหร่านนะครับอิหร่านเปิดเผยว่ามีนักโทษเสียชีวิต สี่ คน บาดเจ็บ หกสิบเอ็ด คนจากเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่เรือนจำเอวินในกรุงเตหะราน ซึ่งเป็นสถานที่คุมขังนักโทษการเมืองและผู้รณรงค์ต่อต้านรัฐบาลอิหร่าน เหตุไฟไหม้ครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นในวันเสาร์นะครับระหว่างระหว่างที่กำลังมีการเดินขบวนประท้วง ซึ่งเข้าสู่สัปดาห์ที่ ห้า สืบเนื่องจากการเสียชีวิตของสตรีวัย ยี่สิบสอง ปี มาซะอามินีระหว่างที่ถูกตำรวจศีลธรรมอิหร่านจับกุมตัวในข้อหาสวมผ้าคลุมผมไม่เรียบร้อยนะครับ สถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลอิหร่านเผยแพร่วิดีโอแสดงให้เห็นเหตุการณ์ไฟไหม้โดยระบุว่านักโทษ สี่ คนเสียชีวิตจากการสูดดมควันไฟเข้าไป ขณะที่มีผู้บาดเจ็บสาหัส สี่ คนจาก หกสิบเอ็ด คนนะครับ ทางการอิหร่านบอกว่าสามารถควบคุมเปลวเพลิงได้ภายในเวลาหลายชั่วโมง แต่ก็ไม่มีนักโทษหลบหนีออกไปได้แต่อย่างใดนะครับ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐมีแถลงการว่ากำลังติดตามรายงานเร่งด่วนจากเรือนจำเอวิน ขณะที่กำลังติดต่อกับรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์ในฐานะผู้ดูแลผลประโยชน์ของสหรัฐในอิหร่านด้วย โดยกล่าวด้วยนะครับว่าอิหร่านต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อความปลอดภัยของพลเมืองอเมริกันที่ถูกจับกุมอย่างไม่ถูกต้องในอิหร่าน และควรได้รับการปล่อยตัวทันที เรือนจำเอวินนะครับคุมขังนักโทษในข้อหาที่เกี่ยวกับความมั่นคง รวมถึงพลเมืองสองสัญชาติ และผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลชาติตะวันตก ซึ่งอิหร่านมักใช้คนเหล่านี้ในการต่อรองระหว่างประเทศนะครับ ที่ผ่านมาองค์กรสิทธิมนุษยชนหลายแห่งกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำแห่งนี้ล่วงละเมิดต่อนักโทษจำนวนมากนะครับ วิดีโอที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์แสดงให้เห็นเสียงปืนและระเบิดดังบริเวณเรือนจำและมีผู้ประท้วงชุมนุมตามท้องถนนพลางตะโกนคำขวัญขับไล่เผด็จการอิหร่าน บรรดาเจ้าหน้าที่อิหร่านนะครับพยายามบอกปัดความเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เรือนจำเอวินกับการประท้วงที่กำลังดำเนินอยู่โดยองค์กรสิทธิมนุษยชนรายงานว่ามีผู้ประท้วงเสียชีวิตแล้วมากกว่า สองร้อย คนนับจากเกิดเหตุการณ์ประท้วงทั่วอิหร่านเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเป็นต้นมานะครับ จากอิหร่านไปต่อกันที่จีนนะครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวยกย่องความสำเร็จของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการต่อสู้กับการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า และสนับสนุนภาคเอกชนและกลไกตลาดให้มีส่วนสำคัญในระบบเศรษฐกิจสังคมนิยมของจีน ประธานาธิบดีสีนะครับกล่าวในพิธีเปิดการประชุมใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นการประชุมที่จัดขึ้นทุก ห้า ปี โดยมีผู้โดยมีผู้แทนพรรคคอมมิวนิสต์จากทั่วประเทศราว สองพันสามร้อย คนเข้าร่วมที่หอประชุมใหญ่ประชาชนจีน ทางฝั่งตะวันตกของจัตุรัสเทียนอันเหมิน ภายใต้การรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะครับ คาดว่าในการประชุมครั้งนี้ประธานาธิบดีสีจะได้รับการรับรองให้ดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่สามไปอีกห้าปีซึ่งถือเป็นครั้งแรกนับจากเหมาเจ๋อตุงผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่มีผู้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคและประธานาธิบดีจีนเป็นสมัยที่สามนะครับ นอกจากประเด็นโควิดและเศรษฐกิจประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังกล่าวยกย่องการรับมือสถานการณ์การประท้วงในฮ่องกงเมื่อไม่กี่ปีก่อนและการปกป้องการแยกตัวเองของไต้หวันออกจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับสีกล่าวด้วยว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่มีสมาชิก เก้าสิบหก ล้านคนสามารถเอาชนะปัญหาความยากจนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติได้สำเร็จนะครับ ทั้งนี้อำนาจทางการเมืองของสีจิ้นผิงมิได้รับผลกระทบมากนักนะครับจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงสืบเนื่องจากมาตรการโควิดเป็นศูนย์ที่จีนนำมาใช้เพื่อควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า รวมทั้งความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐที่แย่ลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะความขัดแย้งทางการค้าและสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน เมื่อสี่ปีก่อนนะครับสีได้ปรับแก้กฎเกณฑ์เรื่องการจำกัดวาระการดำรงตำแหน่งสองสมัยเพื่อให้ตนสามารถดำรงตำแหน่งสมัยที่สามได้นะครับโดยคาดว่าระหว่างการประชุมครั้งนี้จะมีการรับรองตำแหน่งของเขาในฐานะเลขาธิการใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์ประธานคณะและคณะและประธานคณะกรรมาธิการการทหารอย่างเป็นทางการด้วยนะครับก่อนที่จะมีการประกาศวาระการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สามในการประชุมสภาประชาชนจีนในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับนอกจากนี้ประธานาธิบดีสีจะประกาศรายชื่อคณะกรรมาธิการโพลิตบูโรชุดใหม่ด้วยซึ่งรวมถึงผู้ที่จะมาทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ของจีนนะครับ ครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีการรับรองให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นเวลาอีกห้าปีนะครับซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของจีน ผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ซินดี้ซุยนะครับมีรายงานเชิงวิเคราะห์ย้อนดูผลงานและมองถึงทิศทางอนาคตของสีจิ้นผิงและคุณนีธิกาญจน์ กำลังวรรณถ่ายทอดมาเสนอครับ
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ความยาวเกือบสองชั่วโมงในการเปิดประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีน ซึ่งผู้นำสีมองถึงโอกาสในการปกครองจีน ประเทศที่กำลังแผ่ขยายอำนาจทางเศรษฐกิจและภูมิภาคอย่างเต็มที่ แต่เมื่อละเสียงปรบมือกึกก้องในเวทีประชุมใหญ่ไว้เบื้องหลัง เขาทราบดีว่าเสียงวิจารณ์บทบาทของเขาทั้งภายในพรรคและจากภายนอกต่างกระหึ่มดังไม่แพ้กันประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้ฝ่ากฎเกณฑ์มากมายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาและสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับจีนในขณะที่แทบไม่เอ่ยถึงเรื่องเหล่านั้นมากนักไม่ว่าจะเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ให้ยุติการจำกัดวาระการดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศ การจำคุกสมาชิกระดับสูงที่มีอำนาจภายในพรรค การลงโทษเจ้าหน้าที่จำนวนมากภายใต้นโยบายปราบปรามการทุจริต และทำให้กองทัพจีนอยู่ภายใต้อำนาจพรรคคอมมิวนิสต์จีน ในวาระดำรงตำแหน่งสองสมัยที่ผ่านมา ประธานาธิบดีสีได้ผลักดันความฝันของจีนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศ ให้กลายเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะของโรงงานอุตสาหกรรมของโลก แต่คือประเทศใหญ่ที่ขึ้นมาขับเคี่ยวกับสหรัฐในด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยี ผู้นำจีนรายนี้ยังได้ขยายโครงการลงทุนและโครงสร้างพื้นฐานในหลายประเทศทั่วโลก ภายใต้นโยบายหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง ที่มุ่งเป้าสร้างเส้นทางสายไหมในยุคใหม่ ที่แผ่ขยายไปทุกทวีป การกระชับให้ฮ่องกงอยู่ภายใต้รัฐบาลปักกิ่งหลังการประท้วงใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเก้า พร้อมทั้งต่อต้านสิ่งที่ผู้นำจีนมองว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลวอชิงตันและไต้หวัน พยายามเปลี่ยนแปลงสถานภาพปัจจุบันหรือ status quo ของไต้หวัน โดยการส่งเครื่องบินรบใกล้เกาะไต้หวันด้วยความหวังที่จะรวมดินแดนให้เป็นหนึ่งเดียวฝั่งผู้คัดค้านการบริหารประเทศของสีจิ้นผิงมองว่าผู้นำจีนรายนี้เป็นผู้นำที่จุกจิกและเน้นรายละเอียด และเป็นผู้นำเผด็จการที่ย่ำแย่ โดยเปรียบเทียบเขากับอดีตผู้นำเหมาเจ๋อตุง และกล่าวหาผู้นำสีว่าพยายามอยู่ในอำนาจตลอดไป นอกจากนี้ยังโจมตีการล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด ว่าทำให้เศรษฐกิจจีนและระบบห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกนั้นได้รับผลกระทบ แต่ในมุมมองของลูอิสเฉิน นักธุรกิจที่เป็นเพื่อนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกล่าวว่าประธานาธิบดีสีนึกถึงอนาคตของประเทศและชีวิตของประชาชนเป็นหลัก แต่สื่อต่างชาติตีข่าวแต่แง่ลบของเขา อย่างไรก็ตามเฉินมีทัศนะที่สวนทางกับนักวิเคราะห์มากมายที่ต่างคาดการณ์ว่าประธานาธิบดีสีจะไม่เพียงแต่อยู่ต่อในสมัยสามเท่านั้น แต่จะดำรงตำแหน่งตลอดไป โดยเฉินมองว่าผู้นำสีอาจตระหนักดีถึงขีดจำกัดของตัวเอง เขากล่าวกับ วี โอ เอ ได้ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงต้องการจะอยู่ต่อเพียง ห้า ปี เพื่อทำทุกอย่างให้เสร็จสิ้นเท่านั้นเฉินชี้ว่าแรงกดดันจากภายในพรรคคอมมิวนิสต์จีนอาจมีบทบาทต่อการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีสี เพราะนโยบายต่อต้านการทุจริตที่รุนแรงอาจสร้างความขุ่นเคืองให้กับหลายคนที่เป็นสมาชิกพรรค ซึ่งท้ายที่สุดแล้วคนเพียงคนเดียวไม่อาจทำหลายสิ่งได้ทั้งหมด ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเข้าเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนในวัยหนุ่ม หลังความพยายามหลายครั้งที่ล้มเหลว ไต่เต้าจากเลขาพรรคระดับท้องถิ่นจนก้าวขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีนเมื่อปี สองพันสิบสอง และเป็นประธานาธิบดีของจีนในเวลาต่อมา ในแง่อุดมการณ์การเมือง ประธานาธิบดีสีได้รับเสียงวิจารณ์เรื่องการยึดมั่นในอุดมการณ์คอมมิวนิสต์มากเกินไป โดยเขาแตกต่างจากผู้นำจีนคนอื่นๆ ตรงที่เป็นผู้นำจีนที่เกิดหลังจากพรรคคอมมิวนิสต์จีนครองอำนาจช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และเขาเข้ารับการศึกษาในช่วงจีนยุคใหม่ ตลอดเวลาที่ดำรงตำแหน่งผู้นำจีน ประธานาธิบดีสีมีทั้งผู้สนับสนุนและต่อต้าน ฝ่ายวิจารณ์ผู้นำจีนกล่าวหาว่าเขาโจมตีคู่แข่งทางการเมืองด้วยนโยบายต่อต้านการทุจริตทำให้การปกป้องสิทธิมนุษยชนในประเทศถอยหลังลงคลอง ด้วยระบบการสอดแนมตรวจตราประชาชนในวงกว้าง การปฏิบัติต่อชาวอุยกูร์ในเขตปกครองตนเองซินเจียง การออกกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่กับฮ่องกง ที่มีผลต่อเสรีภาพของประชาชนที่นั่น แต่คณะทำงานของเขากลับแย้งว่ามาตรการทั้งหมดนี้เป็นสิ่งจำเป็น ชองปีแอร์ คาเบสตัน ผู้เชี่ยวชาญด้านจีนจาก French Center for Research on Contemporary China ในฮ่องกง ได้ให้ทัศนะกับ วี โอ เอ ว่า ประธานาธิบดีสีมุ่งเน้นเรื่องอำนาจมากไปและไม่ฟังเสียงของใครอีกแล้ว แรงดึงดันต่อบทบาทของรัฐวิสาหกิจนั้นจะไม่ให้ผลดีกับเศรษฐกิจ เพราะมีเพียงบริษัทเอกชนเท่านั้นที่สร้างงานให้กับจีนในตอนนี้ ส่วนผู้สนับสนุนมองว่าประธานาธิบดีสีทำสิ่งที่จำเป็นในการต่อต้านการทุจริต การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดอันเนื่องมาจากการพัฒนาประเทศแบบก้าวกระโดด จนทำให้เกิดช่องว่างด้านความมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้น ซูเฉิงอี้ ชายชาวฮ่องกงที่ย้ายมาจากมณฑลฝูเจี้ยนตั้งแต่ปลายคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บอกกับ วี โอ เอ ว่าครอบครัวและเพื่อนฝูงของเขาที่อาศัยอยู่ในจีนต่างรู้สึกว่ามีเพียงประธานาธิบดีสีเท่านั้นที่จะสามารถฟื้นฟูจีนขึ้นมาได้จีนต้องการผู้นำที่แข็งแกร่ง หากปราศจากผู้นำแบบนี้แล้ว คุณจะปกครองเหล่าทัพได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเจ้าหน้าที่ทุจริตและเป็นผู้นำระดับสูงด้วยแล้ว ในความเห็นของเฉินเพื่อนของประธานาธิบดีสีเชื่อว่าเขาจะดำรงตำแหน่งต่อไปในอีก ห้า ปีข้างหน้า เพื่อบรรลุเป้าหมายของประเทศ โดยเป้าหมายที่สำคัญของประธานาธิบดีสีก็คือการเดินหน้าแก้ปัญหาความยากจน โดยเมื่อปีที่แล้วผู้นำจีนได้ประกาศความสำเร็จในการทำให้ประชาชนเกือบ หนึ่งร้อย ล้านคน หลุดพ้นจากระดับความยากจนมาได้ในช่วงที่เขาเป็นผู้นำประเทศ แต่ยังมีชาวจีนอีกหลายล้านชีวิตที่ยังดำรงชีพด้วยรายได้ต่ำกว่า หนึ่งพัน หยวน หรือราว ห้าพันสามร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ในระหว่างสุนทรพจน์เปิดประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีน ประธานาธิบดีสีได้กล่าวถึงเป้าหมายในการสร้างความมั่งคั่งร่วมกัน แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องนี้และไม่มีความชัดเจนว่ามาตรการดังกล่าวจะได้รับการสนับสนุนหรือคัดค้านมากน้อยแค่ไหน ส่วนประเด็นสำคัญในเวทีนี้ที่ว่าประธานาธิบดีสีจะอยู่ต่ออีก ห้า ปีหรือไม่ ในมุมมองของวิกเตอร์เกาที่เปิดเผยกับ วี โอ เอ ว่าไม่มีอะไรที่สิ้นสุดแน่นอนจนกว่าจะได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ วี โอ เอ วอชิงตัน
ขอบคุณครับคุณนิติการครับ ต่อไปก็เดี๋ยวไปฟังเรื่องของจีนเช่นเคยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะครับ ครับชาวจีนกวางตุ้งมีรายงานนะครับว่าตอนนี้พวกเขากังวลเกี่ยวกับอนาคตของภาษาของพวกเขาเองนะครับทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคุณธัญพรสุนทรวงศ์เรียบเรียงรายงานมาเสนอครับ
หลายปีที่ผ่านมาการเรียนพูดภาษาจีนกวางตุ้งไม่ใช่เรื่องยากเลยในนครซานฟรานซิสโก ซึ่งเป็นเมืองที่มีคนพูดภาษาจีนกวางตุ้งมากมายจากจีนตอนใต้ อพยพมาอยู่เป็นเวลานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แต่ตอนนี้มีความหวั่นเกรงว่าภาษาและวัฒนธรรมกวางตุ้งอาจจะสูญหายไปจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสังคมในปัจจุบันค่ะ ทั้งนี้การเรียนภาษาจีนกวางตุ้งนั้นอาจเป็นเรื่องยาก แม้ว่าในการเขียนภาษาจีนกลางและกวางตุ้งจะใช้อักษรจีนตัวเดียวกัน แต่ในการพูดทั้งสองภาษาจะแตกต่างกัน ภาษาจีนกลางมีสี่โทนเสียงพื้นฐาน ส่วนกวางตุ้งนั้นมีเก้าโทน ซึ่งแยกความแตกต่างได้ยาก นอกจากนี้ผู้คนทั่วโลกที่ใช้ภาษาจีนกวางตุ้งนั้นมีอยู่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านคน ส่วนภาษาจีนกลางมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านคน ซึ่งรัฐบาลจีนกำลังผลักดันให้ใช้ภาษาจีนกลางเป็นภาษาประจำชาตินะคะ ที่ประเทศอังกฤษโรงเรียนส่วนใหญ่ที่สอนภาษาจีนมักจะสอนภาษาจีนกลาง เช่นเดียวกับในสหรัฐ ด้วยเหตุนี้เองครอบครัวผู้อพยพจำนวนมาก จึงพยายามหาวิธีถ่ายทอดภาษากวางตุ้งและวัฒนธรรมของตน ซีซีแปงครูสอนภาษาจีนกวางตุ้งที่โรงเรียนเรนโบว์ซีสแคนโตนีสในกรุงลอนดอนกล่าวว่า พ่อแม่หลายๆคนต้องการให้ลูกของตนสามารถสื่อสารกับปู่ย่าตายายได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยาก เนื่องจากที่อังกฤษมีแหล่งการเรียนรู้น้อยมาก ดังนั้นผู้ปกครองจำนวนมากจึงเกิดความหงุดหงิดและยอมแพ้ และนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้พ่อแม่เหล่านั้นติดต่อมาที่เธอค่ะ แปงกล่าวว่าเธอไม่ได้สังเกตเห็นความกังวลโดยตรงมากมายเกี่ยวกับภาษาจีนกวางตุ้งที่กำลังสูญหายไป แต่เรื่องนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีผู้อพยพชาวฮ่องกงจำนวนมากขึ้นย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ และเธอคิดว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมื่อชาวฮ่องกงมาตั้งรกรากที่ประเทศอังกฤษมากขึ้นเรื่อยๆ ก็อาจมีผู้ปกครองจำนวนมากขึ้นที่กังวลว่าลูกๆของตนจะปฏิเสธภาษาจีนกวางตุ้งโดยสิ้นเชิงนะคะ ส่วนที่ประเทศจีนผู้คนแสดงความกังวลมาหลายปีแล้วว่ามีการใช้ภาษาจีนกวางตุ้งลดลง ทั้งนี้ภาษาจีนกวางตุ้งนั้นใช้กันในมณฑลกวางตุ้งซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีน และเมืองต่างๆของฮ่องกงและมาเก๊า กวางโจวซึ่งเดิมชื่อแคนตัน ถือเป็นแหล่งกำเนิดของภาษากวางตุ้ง แต่ปัจจุบันเป็นศูนย์รวมงานด้านการผลิตและเทคโนโลยีที่นำภาษาจีนกลางมาใช้ ตอนนี้คนหนุ่มสาวจำนวนมากสามารถเข้าใจภาษาจีนกวางตุ้งเท่านั้น แต่ไม่สามารถพูดได้ค่ะ แม้ว่าภาษาจีนกวางตุ้งจะไม่ได้มีความสำคัญต่อชีวิตของผู้คนอย่างที่เคยเป็นมา แต่ก็ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าภาษานี้อยู่ในภาวะวิกฤตในกวางโจว นอกจากนี้ภาษาจีนกวางตุ้งยังคงใช้กันในบ้านและในหมู่เพื่อนฝูง และยังมีช่องรายการโทรทัศน์กวางตุ้งและการประกาศเกี่ยวกับระบบขนส่งสาธารณะเป็นภาษากวางตุ้งอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามภาษากวางตุ้งยังคงเป็นภาษายอดนิยมในฮ่องกง ซึ่งถูกใช้โดยประชากร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามข้อมูลจากเลาชักหมิง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านภาษาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัย Education University of Hong Kong ส่วนที่สหรัฐมีความแตกต่างในเรื่องนี้ กล่าวคือการสอนภาษาจีนกวางตุ้งลดลงไปบ้าง รวมถึงในซานฟรานซิสโก ซึ่งเป็นเมืองที่ดึงดูดผู้คนที่พูดภาษาจีนกวางตุ้งจำนวนมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นอกจากนี้เขตการศึกษาต่างๆในซานฟรานซิสโกยังมีหลักสูตรภาษาจีนกวางตุ้งและภาษาจีนกลางสำหรับนักเรียนที่ยังอายุน้อย แต่ในโรงเรียนมัธยมปลายมีหลักสูตรภาษาจีนกลางเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ เกรซ หยูได้รับการว่าจ้างที่ City College of San Francisco ซึ่งมีครูภาษาจีนกวางตุ้งอยู่ สี่ คน และมีชั้นเรียนภาษาจีนกวางตุ้งเปิดสอนหลายชั้นเรียนในแต่ละปี แต่ในช่วง หก ปีที่ผ่านมาหยูกลายเป็นอาจารย์สอนภาษาจีนกวางตุ้งเพียงคนเดียว ที่สอนปีละ สาม ชั้นเรียน ในฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา City College ได้อนุมัติให้มีหลักสูตรภาษาจีนกวางตุ้ง โดยมีผู้สอนชาวจีนกวางตุ้งอย่างน้อยหนึ่งคนหยูตั้งข้อสังเกตนะคะว่าชั้นเรียนภาษาจีนกวางตุ้งจะไม่ถูกยกเลิกไปถ้าหากเธอเกษียณอายุ ในขณะเดียวกันโรงเรียนภาษาจีนอิสระก็พยายามช่วยสอนภาษาจีนกวางตุ้ง ในขณะที่ชุมชนที่พูดภาษานี้ก็กำลังเติบโตขึ้นค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณครับคุณธัญพรครับนั่นก็เป็นเรื่องของอันตรายที่เกิดขึ้นกับภาษากวางตุ้งที่อาจจะสูญหายไปนะครับ ไปฟังรายงานที่เกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศบ้างนะครับสำนักงานอุตุนิยมวิทยายุโรปรายงานในวันพฤหัสบดีนะครับว่าภูมิภาคยุโรปอาจเผชิญกับอากาศเย็นขึ้นในช่วงก่อนสิ้นปีนี้แต่โดยรวมแล้วคาดว่าอุณหภูมิของยุโรปในช่วงฤดูหนาวปีนี้อาจสูงกว่าระดับเฉลี่ยนะครับ อุณหภูมิในช่วงฤดูหนาวของยุโรปปีนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อครัวเรือนต่างๆที่มีแนวโน้มเผชิญต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นจากเครื่องทำความร้อนในขณะที่รัฐบาลประเทศในยุโรปพยายามลดการพึ่งพาก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย คาร์โลบูออนเทมโปนะครับแห่ง European Center for Medium Range Weather Forecast หรือศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางแห่งยุโรปบอกว่า เราคาดว่าอุณหภูมิของยุโรปในช่วงฤดูหนาวปีนี้อาจสูงกว่าระดับเฉลี่ยนะครับอย่างไรก็ตามมีโอกาสเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า blocking pattern ที่อาจนำไปสู่ความเย็นแบบฉับพลันทั่วยุโรปได้นะครับ blocking pattern ในฤดูหนาวคือปรากฏการณ์ทางสภาพภูมิอากาศที่ทำให้เกิดอุณหภูมิเยือกแข็งแบบคงที่ซึ่งบูออนเทมโปกล่าวว่ามีมีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ แต่เขากล่าวด้วยว่าปรากฏการณ์ลานินญาซึ่งเกิดขึ้นในปีนี้เช่นกันจะมีผลให้ช่วงหลังของฤดูหนาวในยุโรปมีอุณหภูมิสูงขึ้นและความชื้นเพิ่มขึ้นจากลมที่พัดมาจากทางตะวันตกนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานเชื่อว่ายุโรปจะสามารถผ่านความยากลำบากจากการถูกตัดการขนส่งก๊าซธรรมชาติของรัสเซียในฤดูหนาวปีนี้ได้หากอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์หรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวนะครับแต่หากว่าอุณหภูมิหนาวเย็นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยราว สิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างปัญหาอย่างมากต่อระบบพลังงานของยุโรปโดยรวมนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ องค์กรพันธมิตรเพื่อวัคซีนกาวิประสบปัญหาในการจัดซื้อวัคซีนให้กับประเทศที่ขาดแคลนในช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ แต่เวลานี้ทางองค์กรได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนแผนงานที่จะเอื้อให้มีการถอนเงินสดออกมาโดยไม่มีการล่าช้าในกรณีที่ความมีความจำเป็นต้องซื้อวัคซีนสำหรับการระบาดที่อาจเกิดขึ้นนะครับเซธเบิร์กเล่ผู้บริหารของกาวิกล่าวว่าทางองค์กรกำลังระดมทุนจากผู้บริจาคทั้งในสหรัฐและในยุโรปเพื่อที่จะสามารถดำเนินการตามคำมั่นสัญญาในเรื่องการจัดซื้อวัคซีนให้แก่ประเทศที่ขาดแคลนได้นะครับโดยกาวิและองค์การอนามัยโลกร่วมกันจัดตั้งโครงการ โควัค ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อจัดหาวัคซีนป้องกันโควิดให้กับประเทศยากจนนะครับปัจจุบันการเร่งผลิตอย่างหนักทำให้วัคซีนมีมากเกินความต้องการไปแล้วนะครับ โดยตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมา โควัค ได้ขอให้ผู้ผลิตวัคซีนลดหรือชะลอการส่งมอบวัคซีน สี่ร้อย ล้านถึง หกร้อย ล้านโดสไว้ก่อน เนื่องจากโควัค นั้นมีวัคซีนป้องกันโควิดอยู่แล้ว สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านโดส เพื่อส่งให้แก่ประเทศใดก็ตามที่ต้องการวัคซีนเพิ่มเติมนะครับ ส่งท้ายกันวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องของทางการนครนิวยอร์กนะครับ ผ่านกฎหมายรับรองชื่อถนน Little Thailand Way ในย่านเอลเฮิร์สนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชุมชนไทยและก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคม คนไทยในนครนิวยอร์ก โดยเพิ่งทำพิธีเปิดป้ายถนนอย่างเป็นทางการเมื่อเร็วๆนี้นะครับ คุณพินิจการตุลาชมจะพาไปรู้จักย่านชุมชนที่มีความโดดเด่น เหมือนกับการย่อเมืองไทยมาไว้ที่นครนิวยอร์กแห่งนี้ครับ
พระพิธีเปิดป้ายถนน Little Thailand Way บริเวณหัวมุมถนนหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด กับถนนวูดไซด์ย่านเอมเฮิร์สต์ในเขตควีนส์ยืนยันอัตลักษณ์ความเป็นชุมชนไทย และเป็นถนนชื่อใหม่ล่าสุดที่สภานครนิวยอร์กมีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติจัดตั้งให้เป็นส่วนหนึ่งในสังคมพหุวัฒนธรรมของนครนิวยอร์กอย่างเป็นทางการ ชาวชุมชนไทยไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับย่านนี้ครับ วัดไทย ร้านอาหารไทย ร้านขายของชำ บ้านเรือนและธุรกิจต่างๆของคนไทย ตั้งอยู่อย่างหนาแน่นมาหลายทศวรรษแล้ว คุณโสพลโกศลานนท์และคุณรณชัยแก้วสุริยะชาวไทยในนครนิวยอร์กบอกกับ วี โอ เอ Thai เมื่อได้เห็นชื่อถนน Little Thailand Way ที่สะท้อนความเป็นชุมชนไทยอย่างเป็นทางการ
อ่าก็ดีใจนะครับที่ว่าที่ชุมชนคนไทยครับจะได้ได้รับการแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ recognize เหมือนกับว่าอ่าให้รู้ว่าณ ตรงช่วงเนี้ย area เนี้ยครับเป็นชุมชนที่คนไทยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
ก็รู้สึกดีฮะแล้วก็ภูมิใจครับเพราะว่า นิวยอร์กเนี่ยมันเราไม่มีเขาเรียกว่าไทยเหมือน Thai Town Little Thai Town ก็แล้วแต่ที่เรียกฮะแต่ว่าคือเราไม่มี นานมากครับผมอยู่อเมริกามา ยี่สิบ ปีแล้วฮะกว่าจะมีนี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาเกิดขึ้นตอนนี้แหละฮะ ผมว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นจุดศูนย์รวมของความเป็นไทยอยู่ที่นี่ครับเพราะว่า แถวเอ็มเฮิร์สเนี่ยเรามีทั้งวัดไทย มีร้านอาหารไทย มีร้านตัดผมไทย มีนวดแผนไทย มี grocery ไทย มีหลายอย่างอะฮะ ครับ มันเป็นศูนย์รวมอะเวลาเขามานึกถึงเอ็มเฮิร์สเขาก็นึกถึง ไทย community อะครับ นึกถึงแบบเหมือนแบบไทยทาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้านคุณยุทธนาลิ้มเลิศวาที ชาวไทยในนครนิวยอร์ก ซึ่งถือเป็นแกนนำสำคัญที่มีส่วนผลักดัน และอยู่เบื้องหลังคอยประสานงานกับทางการท้องถิ่นนครนิวยอร์ก รวมทั้งริเริ่มการจัดกิจกรรมและเทศกาลไทยอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา จนได้รับการสนับสนุนจากชุมชนใกล้เคียง และทางการท้องถิ่น อนุมัติจัดตั้งถนนสายนี้ให้เป็นที่รู้จักว่าเป็นถนนในชุมชนไทย
ก็เกิดจากการทำกิจกรรมเรื่องสงกรานต์อีกนั่นแหละ เพราะว่าเราทำกิจกรรมทุก สงกรานต์เนี่ยปีหนึ่งสองครั้งนะฮะ แล้วพอดีปีสิบแปด สิบเก้าเนี่ยผมก็คิดถึงว่า เอ๊ะเราสมควรจะมีถนนไทยแลนด์สักถนนไหมอะไรทองเนี้ย เราออกมาทำกิจกรรมแบบให้คนในนิวยอร์กซิตี้เขาเห็นคุณค่าของเราไหมว่าคุณค่าของความเป็นไทย คุณค่าของความเป็นอเมริกันไทยเป็นยังไง และคุณค่าของการ ศิลปะไทยอาหารไทย คือเวลาเราทำกิจกรรมบนถนนเนี่ยครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันมันได้ marketing มากกว่าครับ
At that time, in the city council, we weren't allowed to name a
ด้านคุณแดเนียล รอม อดีตสมาชิกสภานครนิวยอร์กหรือ City Council ผู้มีส่วนผลักดันโครงการถนน Little Thailand Way มาตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกบอกว่า
Process for it
แม้ในช่วงแรกจะพบอุปสรรคเรื่องข้อกฎหมายของนครนิวยอร์ก
legislation.
ที่ไม่อนุญาตให้ตั้งชื่อถนนตามชื่อประเทศได้ แต่ในที่สุดก็ช่วยผลักดันกฎหมาย และอนุมัติชื่อถนนตามชื่อประเทศไทยได้สำเร็จ และเป็นที่ยอมรับอย่างน่าภาคภูมิใจในนามชุมชนไทย
So no matter what happens in the future, this area will always be Little Thailand Way. It is New York City law now, and everyone will recognize it.
ด้านคุณเชอร์กาคริชนันสมาชิกสภานครนิวยอร์กเขต ยี่สิบห้า บอกว่าถนนสายนี้คือการยืนยันตัวตนของชุมชนไทยให้เป็นที่รับรู้และเป็นส่วนหนึ่งในเขตที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากที่สุดของนครนิวยอร์ก ที่นี่จึงถือเป็นศูนย์กลางและเป็นเสมือนจิตวิญญาณของชาวชุมชนไทยในนครนิวยอร์กอย่างแท้จริง
That right here in the center of Elmhurst, in the center of my district, represents the heart and soul of our incredibly beautiful and diverse Thai community across New York City.
การเริ่มต้นนับหนึ่งอย่างเป็นทางการของความเป็นชุมชนไทยในนครนิวยอร์กกลายเป็นสัญญาณในแง่บวกที่หลายคนอยากจะเห็นการเติบโตในทิศทางที่ดีขึ้น
ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับ community ของคนไทยที่จะมีการเติบโตมากขึ้น และในอนาคตผมคิดว่า บริเวณนี้ครับหลังจากเป็นไทยทาวน์แล้วก็จะมีการเติบโตจะมีการขยายตัวด้วย ซึ่งผมก็หวังว่าอยากจะเห็นไทยทาวน์มันขยายไปเยอะขึ้นใหญ่ขึ้น
คุณทิติวุฒิจันทรสมบัติชาวไทยในนครนิวยอร์กเชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะได้เห็นการเติบโตย่านธุรกิจของชาวไทย ขณะที่คุณฟาบิโอจินดากงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กเชื่อว่ามีโอกาสที่จะต่อยอดความสำเร็จด้วยการส่งเสริมให้มีการจัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมไทยใจกลางนครนิวยอร์กได้ในอนาคต
ก็เป็นความฝันของผมที่ว่าอยากจะให้มันมีศูนย์วัฒนธรรมในลักษณะเป็นกิจลักษณะ เพราะจริงๆเนี่ยนิวยอร์กเนี่ยมีคุณครูหรือผู้ที่มีความรู้ในเรื่องศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะโดยปกติเขาก็ไปสอนตามบ้านอะไรเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่มีที่ที่จะสามารถ เป็นศูนย์รวมของ การสอนสอนวัฒนธรรมที่อย่างที่เขาพูดกันนะซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ยนะครับให้ให้กับคน คนท้องถิ่นหรือคนสหรัฐหรือคนที่ที่มาจากต่างประเทศเพื่อเพื่อที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมไทยนะครับ
ข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศระบุว่าเฉพาะในเขตปกครองควีนส์มีชาวไทยอาศัยอยู่ราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน ซึ่งถือเป็นย่านที่มีชาวไทยอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นที่สุดของนครนิวยอร์กและถือเป็นย่านชุมชนไทยแห่งที่สามในอเมริกาที่ได้รับการอนุมัติจัดตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากทางการท้องถิ่นต่อจากย่านไทยทาวน์ในนครลอสแอนเจลิสและศูนย์ไทยทาวน์ที่นครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ครับ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ
ครับที่จบไปคือรายงานข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลผู้รายงานครับ
Voice of America, Washington.
ครับ
Voice of America, Washington.
และในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เราจะกลับมาคุยกับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกับสถานการณ์น้ำนะคะ ที่ยังคงหนักหนาและต้องการการเยียวยาดูแลและหลังน้ำท่วมต้องฟื้นฟูด้วย และอากาศก็หนาวเย็นมาปกคลุมด้วยค่ะ วันนี้ผู้ว่าชลธียังตรงจะมา